สวัสดีพี่น้องป้องปายนี่ วันนี้จะพามาชม ดอกสับปะรดสี เคยเห็นไหมจ๊ะ ออกดอกครั้งแรกเลยนะคะ นี่จ้ะ ให้ดู เหมือนดอกกระเจียวบ้านเราเลย <laughs> นี่นะจ๊ะ สีสันสดใสสวยงามมาก ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ดู มันกินได้เปล่าเนี่ย <laughs> กินได้ไหมคะ ให้ดูชัดๆเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามคลิปนะคะ ฝากชมคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เวลาว่างนิดเดียว <laughs> นี่คือเวลาว่างนิดเดียวเองนะคะ ไม่กี่นาทีนะ เราก็มาแอบถ่ายต้นไม้สักหน่อย <laughs> นั่งพูดกับต้นไม้คนเดียว ลมกำลังเย็นๆเลยนะคะ เงียบๆ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ออกดอก ใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สับปะรดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูดอกโน้นอีก นี่ค่ะ นู้นก็ออกดอกเหมือนกัน นี่ไง เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ดูอันนี้ก่อนนะ อันนี้สวยมาก ดูสิ นี่ เหมือนดอกกระเจียวเลยพี่น้อง <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปชมดอกนั้นกัน นี่จ้ะ อันนี้ เห็นไหม เหมือนกันเลย นิ่มๆ เหมือนกันเลยจ้า เนี่ยใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ธรรมชาตินะจ๊ะ สวยงามเนาะ ก็สวยเก๋ไปอีกแบบนึง ต้นไม้อันนี้คือเป็นต้นแก้วมุกดา เนี่ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชมนาทนะ ชมนาทก็ออกดอกเต็มเลยนะคะ ข้างบนหอมหอม นั่งอยู่ตรงนี้ก็หอมหอม มันเป็นเถานะคะ ชมนาทจะเป็นเถา แต่ว่าสูงบนหลังคาเลย สูงขึ้นไปบนหลังคา <laughs> พามาชมนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ นี่จ้า สวยงามจ้า โอเคนะคะ ก็พามาชมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ